ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัด Grand Opening ศูนย์สุขภาพสตรี หรือ Women Health Center อย่างเป็นทางการในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที ณ ชั้น สาม อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ด รอบพระชนมพรรษา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัยรัตน์ คุณาวิติกุล รักษาการผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์ เป็นประธานในพิธีเปิด
ศูนย์สุขภาพสตรี ของ ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์นะครับ ก็อยู่ที่ อาคารเก้าชั้น อาคารเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษา ให้บริการ ดูแลผู้ป่วยสตรีอย่างครบวงจรนะครับ ซึ่งประกอบด้วยการดูแลเรื่องของการตรวจวินิจฉัยคัดกรองมะเร็งเต้านม ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย แล้วก็มีการให้บริการเรื่องของ ความความหนาแน่นของมวลกระดูกนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องของการดูแล ผู้ป่วยการตรวจเช็คคัดกรองมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูกมะเร็งมดลูกครับแล้วก็ให้บริการเรื่องของการดูแลรักษาตลอดจนการตรวจวินิจฉัยด้วยการตรวจชิ้นเนื้อนะครับ และนอกจากนั้นก็จะมีการ ให้การฉีดวัคซีนป้องกันโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับ อันนี้ก็ เป็นแห่งแรกนะครับที่มีความสมบูรณ์ครบถ้วนด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยและ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เนื่องจากว่า ร่วมฉลอง การเดินทางรอบโลกนะครับของกลุ่มแพทย์จากสิงคโปร์สองท่านซึ่ง ขับมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ ผ่านประเทศไทย แล้วก็ไปสุดสิ้นสุด ที่สวีเดนนะครับโดยเริ่มจุดเริ่มต้นคือประเทศเขาเองคือประเทศสิงคโปร์นะครับเขามีความสนใจที่จะรณรงค์เรื่องของ การ ให้สตรีเนี่ยมีความเฝ้าระวังแล้วก็ตระหนักถึง มะเร็งเต้านม เพราะมะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบมากที่สุดในสตรีในปัจจุบันนี้แซงหน้ามะเร็งของปากมดลูกไปแล้ว